สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอู ลำเพลิน Official เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้มากินข้าวพาลูกไผ่กับแม่ยามากินข้าวหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตื่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วกินข้าวกินน้ำกันก่อนที่จะออกไป
ตามเขามูลค่า
โดมไปซ้อม สวัสดีแม่สำจ้า สวัสดีรถสุคน สวัสดีน้องบีมมาเลยค่ะ เฮ็ดเนี่ย อ่ะกินข้าวเดี๋ยวบัดนี้มาแล้วไก่ย่างแม่นักต้องอุสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะ อู้ตาแซ่บแท้ไก่ย่าง
เขาเขามูลค่าหิว
ข้าวข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงบ่
เขาเศร้าเป็นเขาเที่ยงบ่ายโมงเลย
เออ
ตื่นแต่เช้าอยู่แต่ว่า ถ่า
เออ
รอถ่าหมู่ กินข้าว ตื่นแต่เช้าแล้วก็อยากนอนแล้วบัดนี้
เออ
ซ้อมเต้นตีสองมื้อแลงก็ย่านตีได้อีกโทรในนอนก็ตีสาม
เออ เออ
บ่ได้ว่าหรอกว่าหนักเขาหนักเขามันใกล้ๆมือเนาะ
อืม ใกล้มือซ้อมเราก็ต้องขยันขันแข็งเนาะทำเพื่อผลงานทำเพื่อองค์กร เคยเห็นข่าวว่าสิมีหยังมาฝากก่อได้ยินว่าอั่นฝากความมาหาผู้บ่าว
ผู้ใด
ผู้บ่าวที่จะเข้ามาจีบแหม
เนี่ยโอ้ เพิ่นสิมาจีบอีหลีบ่
เออ
ถ้าสิมาจีบก็มีสามข้อเด้อ
โอ
สามข้อแม้
บ่อก บอกผู้ที่ทักเข้ามามันบ่ที่จะมาจีบ
จ้าบอกผู้ทักเลยบอกเพิ่นเลยคันผู้สิมาจีบนะทักไปโลดมีอยู่สามข้อข้อแม่น่ะ
อืม ข้อแม้มีสามข้อมีหยังแน่
ข้อหนึ่งก็คือ มีเงิน
ๆเออ
มาเลี้ยงมาดูแลเฮา
เออ
ข้อสอง
เออ
ห้ามเจ้าชู้
เออ
ข้อสาม ห้ามหึงหวงกัน
โอ้ห้ามหึงหวงกันเพราะว่า
เพราะว่าข่อยมักม่วนข่อยนำหมอลำข่อยมักม่วน
เออ
มาหึงบ่ได้
เออ
เฮ็ดได้สามข้อจะมาเว้ากัน
เออ โอ้เฮ็ดได้สามข้อนี้
จ้าบอกเพิ่นเด้อบ่
ข้ออื่นบ่ได้หน้าตาหล่อเอาบ่
หน้าตาหล่อก็เอา
เอา <laughs> คือว่ามีสามข้อ
เอา
<laughs>
เฮ็ดได้ก็มา
เออ <laughs> มันมีสามข้อเนาะ
บอกเพิ่นเด้อสามข้อนี่ล่ะเฮ็ดได้ก็มา
โอ
สามข้อนี่ล่ะ
้ แต่ว่าหล่อก็เอา
อืม
<laughs> เออ อืมเอาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำนี่ล่ะ
อืมคนหล่อเอาบ่
หาเลี้ยง สามข้อแม่
เออ มีสามข้อแม่
ห้ามมาหึงมาหวงเด้อหึงบ่ได้เด้มักม่วนเนาะคนมักม่วนมักไปจั่งซี้
อืม เออ คันไปคันไปเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่เอาแม่นบ่
หึงมาหวงบ่ได้ บ่
เออ
อื่นก็บ่เอา
ป๊าดตำบัก
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บจ้า
ตำส้มแหม
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
เฮ็ดหยังก็เป็นตาแซ่บอีหลีร้านนี้
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน
อืม
ข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงข้าวมื้อละคาบ นอน
เป็นจั่งใดลูกไผ่ทรงไคแหน่ไป
ฮ้วยมื้อเช้านี่ก็เอากันเติบหนึ่งอยู่
<laughs>
มันมันสิบ่ซักให้ติซั้นดอกผ้าน่ะซักอยู่ดอก
เออ เออ เขาก็ดูแลดีปานนั้นล่ะ
แม่ก็สิพิจารณาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
ลูกชายก็โทรมาเบิ่งหน้าลูกไผ่แล้วว่าซั้นว่าเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว
แลงนี่สิให้คุยบัดเนี่ย
เออ สิให้คุยกันเปิดตัว
ให้คุยกัน
เออ
เปิดตัว
ว่าเป็นผู้ดูแลว่าเป็นผู้เฮ็ดผู้หยังปฏิบัติแม่ติ
เป็นผู้ดูแล นี่ล่ะ
เออ คือดีแท้ คือโอเคแท้
มื้อแลงนี่ล่ะจั่งสิเว้าให้
<laughs> อะ อันคัน คันผู้บ่าว ผู้บ่าวสิมาจีบ อั่น แม่ย่าจั่งซี้นะ อันนั้น อั่นเพิ่นเออ
ลูกไผ่สิว่าจั่งใด
ลูกไผ่สิว่าจั่งใด
ก็ได้แต่เพิ่นตั่วเพิ่นก็สิเหงามาเนาะ
มาโดนแล้วบ่
มาโดนตั่ว
เออ เพิ่นก็อยากโกยติ
แม่นเพิ่นก็อยาก <laughs> เนาะ
<laughs> โกย
เพิ่นก็อยากแอบแซ่บเนาะ เพิ่นก็อยากกินของแซ่บ
เออ
แม่น
ของนัวเนาะ
เออ
เออ
มันแซ่บอยู่บ่
เพิ่นกินแต่ปิ้งตับไม้ละห้าบาทหลายเพิ่นก็กินบ่แซ่บติ
ตับไม้ละห้าบาทแล้วก็อยากกินตับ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 ตั่ว
<laughs> เพิ่นว่ามีข้อแม้นำเดะ
มีข้อแม้อิหยังล่ะ
แม่ย่ามีข้อแม่สามข้อพู้นเด้อ
ข้อแม้สามสามข้อเดะ เว้าให้ลูกไผ่ฟังแหน่
อ่ะเนาะ ข้อแม่ของแม่ย่าข้อหนึ่งต้องมีเงิน
เออ
ข้อสองห้ามเจ้าชู้ข้อสามห้ามหึงหวง
เออ
เลิศ
อย่ามาหึงมาหวงเลิศบ่
เออ
เลิศ
ไปไสมาไสสิมา
ไปไสมาไสมาหึงบ่ได้
สิมาโดดคาบแอวปานว่าลูกน้อยบ่ได้เดะแม่นบ่
แม่น
แม่
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้เพราะข้อยมักม่วนเนาะ
เออ
แม่ย่าก็มักม่วนลูกไผ่ก็มักม่วน
เออ สิได้อยู่นำลูกไผ่อยู่กับอันนั้นลูกกับ
นี่ล่ะ
เมียได้แม่นบ่
แม่น
อืม
หึงบ่ได้เดะ
บ่แม่นไปไสสิมาติดอ่อนต้อนแบบว่า
โอ๊ยบ่ได้บ่ได้ไปจั่งใดติดอ่อนต้อนอ่อนต้อนบ่เอาบ่เอาห่างข้างบ่ได้บ่เอาอีก
เออ
ข้าวผัดเลยเด้อข้าวผัด
ข้าวบัดนี้เอามาเด้อจ้าข้าวนำกันเด้อ
เอ้า เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวกินน้ำเอิ้นผู้บ่าวผู้แพ้วมากินข้าวกินน้ำ
จ้ามากินข้าวจ้ามากินข้าว บ่าว บ่าวมาเด้อผู้ใดสิมานั่นก็ได้มา
มากินข้าวกินน้ำนำกัน
กินข้าวนำเก่าน้ำกัน
มาอันนั้นมาอิหยัง
มาอันนั้น
อันนั่นล่ะรู้จักว่าอันนั่นน่ะ
อย่าเว้นวรรคนี่ล่ะมาอันนั้นก็ได้
เอาก็จะไปคิดลึกติล่ะ
อันนี้ก็ว่ามาอันนั้นก็ได้ว่าซั่น อุ้ยก็เรื่องนั้นอยู่มาอันนั้น
อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก
<laughs> บ่แม่น
งานนานมาดูแล
บ่แม่นมาดูแลคันบ่อันนี้ก็
เมือง
คือว่าล่ะเนาะคันบ่ลำบากก็บ่ได้มาเป็นหางเครื่อง
บ่ลำบากบ่ได้มา
เออต้องมีผู้มาดูแลต้องเฮ็ดงานเก่ง
ต้องลำบาก จังจังได้มา
แม่นบ่แม่คันสิมาเป็นผู้บ่าวอีหลีแม่นบ่ต้องเลี้ยงได้ต้องเฮ็ดงาน
แม่น
ขยันขันแข็งรักครอบครัวนี่ล่ะ
เก่ง เออ
รักลูกรักลูกไผ่นำ
เราอย่าปลาปิ้งกะกินแน่ เบาๆ
<laughs> อิหยังกินแหน่เบาๆ
อันใด
กินได้แต่ว่าอย่ากินหลาย
กินได้แต่อย่ากินหลายนั่นล่ะกินแน่เบาๆ
อ๋อ
อ
หั่นล่ะ
อันมาเบาๆอันบ่
ืมเออ
โอ้ยอันนั้นบ่ได้ยาก
เออ
บ่ต้องห่วงแม่ย่าเรื่องนั้นน่ะ
<laughs>
บ่ต้องห่วงแม่ย่าเด้อเรื่องนั้นเด้
เออ
อย่าจัดการเอง
ต้อง ต้องเข้ากับลูกไผ่ได้แม่นบ่บ่บ่แม่นว่า
อืมต้องเข้ากับลูกไผ่ได้ลูก
บ่แม่นว่าเห็นลูกไผ่จั่งซี้แล้วตีกันกับลูกไผ่
โอ้ยย้านอยู่ย้านอยู่ไผ่อันนี้
ไล่ออกจากเรือนเดี๋ยวไปนอนอยู่เถียงนา
อ่านเห็นบ่ขนาดยังบ่ทันสิไล่หนีแล้วบัดนี้ ถ้ามันไล่หนีไว้กระโดดกระเดีย
<laughs> เออ <laughs> เอามาเด้อบัดนี้เอฟ
ประตู
ซี แฟนคลับแฟนหมอลำมากินข้าวนำกัน
มาจ้าแฟนเพลงแฟนคลับมากินนำกันเด้อ
อืม อืมผู้บ่าวผู้แพ้วที่สิมากงมากีบก็มากินนำกันเด้อฟังไว้แล้วก็พิจารณากับของ
แซ่บแซ่บ บ่าวแพ้ว
<laughs>
สายอยู่ว่า เป็นได้ก็มา
อืม
บ่แม่นมาดูแลซื่อๆเด้
อืมต้องเบิ่งต้องรับได้เด้มีลูกมีเต้าแล้วเด้ติ
อืม ไม่รู้อ่ะ
อืม มีลูกมีเต้าแล้วก็ต้องรับลูกรับเต้าได้
รับได้เบิดทุกอย่าง
ลูกเต้าสิเป็นอันใดก็ต้องรับได้เพราะว่าคันฮักแม่ต้องฮักลูกแม่นบ่
แม่ก็ต้องรัก
ต้องเบิ่งลูกไผ่แม่นบ่
ลูกไผ่นำ
อืม
เขาสิมาดูแลก็ได้
อืม
บ่แม่นมาเบิ่งแต่แม่เด้ ดูแลแต่แม่ก็บ่เอาเด้
อืม
เพราะแม่ย่าถิ่มลูกไผ่กับลูกชายบ่ได้
อืม
แต่ลูกไผ่น่ะถิ่มย่าได้
อัด
เอา <laughs> ฆ่ากันนะมันนี่
โอ้ย ท่านได้กินข้าวอิ่มบ่น้อ คือมาถิ่มหยังไว้กระดอกกระเดี่ยเนาะ อันนี้สิฮักแต่ลูกชายซะบ่
<laughs>
บ่ฮักแม่ย่าซั่นบ่
ก็บ่ล่ะ เลี้ยงย่าไปนี่ล่ะ
เออ
จนฮอดมื้อส่งสการพู้นล่ะ
อย่าเถียงกันเด้อตำรวจเพิ่นมากินข้าวอยู่โต๊ะข้างๆเด้อ
ย้านอยู่ ย้านอยู่ดอก
เนี่ย สิไปของกี้นี่เจ้าพยายามฆ่าข้อย
ฆ่าตอนใด
ข้อยมีหลักฐานในคลิป
บ่มี บ่มีแต่เมื่อคืนนี่ ลูกไผ่ก็พยายามฆ่าแม่ กัน ก็มีคลิปคือกัน คือลูกไผ่ยังจะพามาหัดข้อไม่ยาตายเลย สร้างเป็น
แก้แค้นกันเตอ
อืมแก้แค้นกันตัว
ลำยังยากินปิงเตอ
กินอยู่บ่ปิง
บ่
บ่บ่เอาปิงดอก ก็สิแบบ
อืมปิงเป็นสมุนไพรเด้อ
สร้างดาวดีกว่า เอาสร้างดาว <laughs> บ่ต้องยากง่าย <laughs>
เอาหยังล่ะ
สร้างดาวนั่นแหม
ดาวเทียม
เกือบดาวเทียมมันแม่นอีก
เออ
มันก็คือจะบ่คือคือกันนะกับปิงมันก็สิหยำบ่ได้เนาะ
เออ มาโลด
ว่าปิงยำได้เด้อ
ฮะปิงมันหยำได้เนาะ มันก็สิเปื่อยตัวปิงเนาะแต่สร้างดาวนี่คือสิบ่เปื่อยดอกคือ
อืมพี่น้อง ฟังจากปากแม่สำแล้วผู้ใดสิมากีบกับฟังไว้เด้อบัดนี้เด้อ ฟังเอาไม่ตามข้อ พิจารณากะของก็คอยมากีบ อืมว่า
แม่นที่มาจีบเราได้เนาะ
อืมเขาจะตามมาตราสามข้อนี้ได้บ่ เอาต้มยำเฮาเพิ่นก็บ่มาให้เฮา
จังว่ามันเพิ่นลืมอ่ะ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอยู่ <laughs>
แบบ
แต่บ่ฮงแซ่บบ่
แบบแบบ อืมฝีมืออยู่นี่เนาะ
คันผู้บ่าวพามากินพามากินร้านนี่เด้อ
เออมานี่ล่ะ
ร้านมานี่แม่นบ่
จ้ามานี่ล่ะ
อืมมีกระต๊อบน้อยพร้อมพุ่น
มากินนี่เด้อผู้บ่าวถ้าท่านนี่มามากินเลยนี่มาสองต่อสองบ่มาเด้อท่านนั่น
ว่าต้องมาเลี้ยงลูกไผ่พร้อม
ซุ่มมันลูกไผ่เลี้ยงลูกไผ่พร้อม
อืม มากินผู้เดียวบ่มา
บ่มากินผู้เดียวมามาอีก
อืม ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวสิมาดูแลอยู่เด้ผู้บ่าว ผู้บ่าวอยู่ใกล้ๆนี่เด้นี่
ทางไหนเนาะ
อืมหังอยู่บ้านแพงนี่ล่ะได้ยินอยู่เลาะๆนี่ล่ะ
บ่ แม่นบ่ต้องสิรับเฮาได้บ่หลัง
อืมเอ้า
สิรับเฮาได้บ่ตามสามข้อเฮาให้ตกลงกันไป
สามข้อที่ตกลง
อืม
มันก็สิบ่ได้อยู่บ่มันบ่ลูกไผ่ใช่ป่ะ
ป่านนี้เพิ่นฟังเพิ่นสิบ่
แม่น
อืม
หงายตึมพุ่นบ่
ถ้าเพิ่นจริงจังจริงใจกับเรานะ ก็สิมีเราก็สิรับได้ตั่ว
ก็เอาโลดบอกแม่แน่
ก็เอาโลดแหล้ว
อืม
เจ้าอยู่บ่
เอาโลด
บ่แม่นเอาเราเอาแม่ย่าไปทุกข์ยากบ่เอาเด้อ แม่ย่าทุกข์ยากนี่แม่นสิได้มา มาก็โอ้ปรากฏว่าเป็นจังโชควาสนาอยู่ดอกเนาะ
สู่ลำบากมาโดนแล้วติ
โหลำบากมาโดน
อืม
บืนคนเดียวมาอีกแล้วบัดนี้ ตอนนี้เด้อ
อืม
ให้ก่อน
ปวดหัวเข่าก็บ่มีผู้นวดให้แล้วว่าคือเจ้าเนาะจะมีลูกไผ่นวดให้เนาะ
ไฟกันนวดดี
มาฮอดว่าจมว่าปวดขาเพิ่นก็นวดให้เจ้าโลดลูกไผ่ก็ได้ก็ดีดี
ที่ส่วนเพิ่นนั่นล่ะเป็นห่วงเพิ่น
เตียงเอาอย่างนี้ก็เห็นนั่นสูตรยาดมแล้ว เมื่อเช้านี้ก็เห็นนั่งดมยาดมอยู่
โอ้ก็สีดมมันวะเพราะว่ามันนั่น มันสิเป็นลมย้อนลูกไผ่บ่เฮ็ดหยังซอย มันศูนย์
อืมอืม เบาหวานขึ้นแต่
มันก็เลยศูนย์ยังไง
เพิ่นคือเรา
ก็สีดมน่ะ
<laughs>
ขนาดเต้นเต้นเมื่อยยังไปเลยว่าสิมาดมเนี่ยแต่ว่าเอากับลูกไผ่เมื่อเช้านี่ อ่า มันก็เล่น
อืม ลูกไผ่ก็ซุงดีซุงร้ายเด้อ
นะ ลูกไผ่ก็ต้องดีต้องไล่
อืม
เพิ่นพระอิทธปูนเนาะ
วัน วันพระวันโกนก็เป็นคนละอย่างเด้อ
อืม
นี่ไงใครว่างแม่บอกกับพี่ซื้อเบียร์ให้หน่อยได้ปะ
โอ๊ย
ที่จะคนกินอยู่
ไอ้สันเคิกไปสักนี่ อืม อืม มากินข้าวกับแม่สำกับแม่นางตองอูกับน้องโรดเด้อพี่น้องเด้อ อืม ต้มยำน้ำข้นแซ่บๆพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่แม่
แซ่บจ้ะ
อืม ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บคันมีผู้บ่าวมาเลี้ยงข้าวบอกมาร้านนี้โลดมาเจอกันร้านนี้โลด
แม่นนัดตรงนี้แล้วเนาะ
นัดนี้แล้ว
<laughs> เออ
บ่อุ่นใจนี่ล่ะ
อืม
บอกไปเลย ป้ามาเลี้ยงมาเนาะ
อืม นั่นก็
ป้ามาเลี้ยงมาเนาะ
อืมเมื่อเปิดวงเพิ่นสิมาอยู่เนาะ แซ่บแม่มาแม่มากินน้ำกัน เจ้าอืม ในโทรศัพท์มันทรงอ้วนมันบ่แม่ อืม
โทรศัพท์มันขยายเนาะ
เอากินให้เบิดกินให้เบิด แม่ย่ากับลูกไผ่
ตักไม่ได้แล้ว
มันสิตักบ่ตัก
โอ้ย
เอาแล้ว
มันสิน้ำลงไฟเนาะ
เทคแคร์เราเด้อผู้บ่าวแห่งสิมากีบอยู่ต้องมีเงินเด้คันมาหาเรา ต้องเลี้ยงเราได้เด้เราว่าอยู่นั่น คันบ่มีเงินบ่ให้เขามาเด้อเธอต้องดูแลเราเด้อ ไม่หยังขาดบกปกพร่องกับลูกไผ่ต้องเบิ่งแยง สิมา
ต้องผ่านด่านลูกไผ่ก่อน
ให้แม่ย่ากินปิ่งบ่ได้เด้
ต้องผ่านด่านลูกไผ่ก่อน
อืม ต้องมาผ่านด่านลูกไผ่ก่อนบ่
แม่น
อยากกินใส่เห็ด เห็ดฟางน้ำเนาะ อยากกิน สดร้อนๆมาเห็ดฟางมา
เขาบ่เอาใส่น้ำ อืม ไอ้ฟังนี่
อืมมันต้มยำ
เอาใส่ เก่งต้องมีใจเนาะ
มันบ่มีดอก
ฮะ
มันหายากเด้
ตะกี้แล้ว ตะกี้แล้วก็ใส่
อืมมันหายาก
ตอนนี้มันหายาก
บ่ค่อยมีคนปลูกบ่
มันบ่ค่อย คนปลูกงาม
อย่าลืมคำที่บอกไว้เด้อผู้บ่าวที่สิมาจีบนะสามข้อนะ
จ้า
คันเฮ็ดได้สามข้อนะ
จ้า
ก็มา เพราะว่าข้อยก็คันบ่ทุกข์ยากก็บ่ได้มาจั่งซี้เนาะ
อืม อืม
คนเราน่ะก็บ่ได้ว่า เราทนทุกข์ทนยากมาพอแรงแล้ว
อืม อืม
คันคิดว่าสิมาจีบมาเว้ามานั่นสามข้อเท่านั้นล่ะ
จ้า
ให้มา
อืม
มาโลด เฮ็ดได้บ่
จ้า
บอกเพิ่นไปคันเพิ่นสิอั่นนั่นมาหาข้อยน่ะ
จ้า
เพิ่นบ่ทักมาอีกก็บอกเพิ่นให้เด้อ
จ้า เอาผู้บ่าวผู้แพ้วฟังไว้แล้วกะ สามข้อที่แม่สำละว่านั่นล่ะ ฝากกดไลค์
ฝาก
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด
ไลก์กดแชร์
Subscribe กดติดตามแม่สำ
จ้า กดถูกใจกด
อืม
รัวๆให้แหน่กดถูกใจรัวๆให้นำแหน่เด้อ
กดถูกใจให้รัวๆอืม
ติดตามอยู่ตลอด
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อผู้บ่าวผู้แพ้ฟังไว้แล้ว
จ้า
กับพ้อกันใหม่จ้าคลิปหน้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ
จ้า